พ้อกบตัวหนึ่งอยู่ในน้ำพี่น้อง มันหมอบอยู่ในน้ำ นี่ เอากบน้ำก็ได้ตัว เบ็ดเบิดเหรอ อู้โดนสองหลังเลี้ยงครับผมพี่น้อง คุณกระทิต หลังนี้กระทิตครับผมนี่ เอาหมานยังมือเศร้าครับผม หลังนี้ปลาคอ สองหลังเลี้ยงเลยครับ พูดนะพูดนะหลังพุ่นดินหมกย่างแห้งครับ เดี๋ยว ปด พูดนะดินดีแท้ ดินดีแท้ ดินดีแท้ มาเอาเมืองเอาเมือง มาดินอยู่ทั้งโคกพี่ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ เจอกันอีกแล้วช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม โอ้โห น้ำเต็มหงน้ำหมดเลยครับผม ฝนตกสู้มือครับช่วงนี้ โอ้ยปีนี้จังไหนมาฝนดีครับแต่ เมื่อกี้ยางมาปลาเรือนออกจากนี้ครับ เขาเจ้าปล่อยน้ำลงห้วยครับ ห้วยที่เขาได้ปลาคอใหญ่ครับมองงันสะพานนั่นผมขี่รถไก่มาแล้ว มันกำลังเต้นขึ้นมาตัวละโลแล้วครับผม คลิปก้อนหนานี่ที่เอาไปใส่เบ็ด น้ำท่วมเบ็ด เดี๋ยวมันนี่สิร้องใส่หนีมั้งนี่ เป็นปลามันอยู่นี่ครับเมื่อกี้ เดี๋ยวใส่มองน้ำไหมครับน้ำขึ้นนี่ เดี๋ยวสิเป็นยังไงก็ติดตามกันเมืองพี่น้องครับ แต่ว่าขอใส่หนีก่อนเมื่อกี้ปลาคอแล่นออกครับ ตัวใหญ่เลย มันก็ขึ้นมาอยู่น้ำไห้น้ำเหมือนแหละครับ ปลาช่วงนี้ ยังขวนอีกได้เหมือนนี่ ใช้จากสองหลังร่องเมืองครับ ปากแหวงซีเลยนี่ เมื่อกี้เห็นปลาแลน ออกจากท่อ บ่อนอยู่พุ่น ไปใส่หมองหันอีกหลังหนึ่ง ปลาขึ้นมาไข่หมดแล้วพี่น้อง แต่ผมก็อยากมาลองมึงครับ อยากมาลองใส่มึง จากสามหลังไปเลย ปลาน้ำไหม เดี๋ยวจะไปเริ่มใส่มาจากสะพานพุ่นละ ขี่รถมาเลาะมึง เป็นตาใส่กันเลย ใส่มึงหนีก่อนครับ บ่มีหยังเด็ดซ้ำขี้เดียดแล้วช่วงนี้ สามหลังพอครับผม บ่มีปลาน้อยหรอกครับพี่น้อง ถ้ามีก็มีปลาใหญ่เลย ถ้าน้ำขึ้นใหม่จังสินะ มื้อเดียวล้นเลยครับผม น้ำล้นเลย นั่นได้ปลาค่อใหญ่อยู่นี่ ย่างฟุกขี่รถมา ยามเบ็ด กระโดด กระโดดขึ้นสะพานพอดีครับ นะ น้ำล้นฝายเลยครับผม จังคักปีนี้ ไป ลุยกัน ใส่จากพี่นะครับเนี่ย หลังแรกเขา เหลือเบ็ดอยู่ห้าหลัง สุดแล้วหม่องใส่ ใส่ไปบ่ได้ นี่ไปหาใส่ทางต้นๆ ครับ เทิงๆ พุ้นละ สี่ห้าหลังแค่นี้ โอ้ น้ำนะพี่น้อง ฝั่งนั้นเป็นใส่ง่ายครับ ต้องผิดฝั่งเหรอพี่น้อง น้ำขึ้นไปสูง เดี๋ยวมื้อแลงมาลุ้นเบิ่งครับ น้ำปลาน้ำใหม่ สิคือบ่ สิมีบ่ครับผม <coughs> สวัสดีตอนทุ่มหนึ่งครับพี่น้องครับ ฝนตกรินครับผม พาพี่น้องมายามเบ็ด เมื่อกี้ตกแฮงไปแล้ว อันนี้ตกรินครับ โอ้ย เหยื่อบ่หมดซ้ำ ฟ้าวออกมาย่านฝนตกแฮง มาลุ้นเบิ่งนำกัน คือซื่อๆ อยู่ เบ็ดเฮา น้ำลดบ่ เบ็ดคืออยู่สูงแท้เนาะ ปลาบ่ตอดเหยื่อเลยครับ เหยื่อบ่หมดครับผม แม่นบ่เนาะบัดนี้พี่น้อง เหยื่อบ่หมดครับ ปลาขึ้นไปอยู่ไฮ่นาหมดบ่ นั่น เอีย เบ็ดเฮาก็เป็นจั่งซี้ เหยื่อบ่หมดจักหลัง นั่น ไปครับผม เดี๋ยวจะได้ถ่ายมืออีกทีหนึ่งครับ หามีตัวถืก มาแล้วครับ ตัวแรกครับผม มีปลาอยู่ โอ้ ปลาหยัง อุ้ย ปลาเข็ง เนื้องามอยู่เลยครับ ติดปนอยู่ เอ๊ะ ปลาดุกนี่ ขึ้นไปอยู่นำไฮ่นาเหมือนหรอวะ หนึ่งแต้มครับพี่น้อง ก็ยังดีครับ บ่เสียเที่ยว ของหมานเฮาพังเลยครับผม แต่มื้อคลิปก่อนหน้านี้แหละ ได้ปลาค่อไป พังเลยครับ ได้ซ่อมอยู่ คิดว่าสิออกใหม่พุ้นละ โอ้ หก ถืกบ่ค่อยดีครับ น้ำใหม่ เหยื่อเหมิด เดี๋ยวขอใส่เหยื่อก่อน พ้อกบตัวหนึ่งอยู่ในน้ำพี่น้อง มันหมอบอยู่ในน้ำ นี่ เอากบนำก็ได้ตัว เบ็ดเมิดแล้ว ได้หน่อยๆ ก็ได้กบเพิ่มอีกตัวหนึ่งตัว เดี๋ยวป่นแล้วนะครับผม หน่อย บ่ได้เติมกันครับ ปลาเข็งตัวหนึ่ง กบตัวหนึ่ง หาอีกก่อน 6 โล โอ้
ไปได้อยู่ท่อนทะลุนหม่องเพิ่นนั่น น้ำนาไหลลงบ่
ครับ
ปลามันบืนขึ้นออก ขึ้นจากยอเฮานั่น
โอ้ หม่องอัน หม่องฝายพุ่นน่ะ
แม่น ยอเฮาเฮ็ดไว้เด้นาเฮานั่น
5-6 โลเลยติ
โอ้ย จกเอาในท่อแล้ว ท่อมันใต้ท่อห้องแหม
ครับ
มีแต่บักรุ่น <laughs> ดีแข้งกับขี้
ปลาค่อ
แม่น
โอ้ ปลาเข็งน้อยตัวหนึ่ง กบน้อย <laughs> โอ้ เดี๋ยวมันหลุน ครับ ใส่เบ็ด
ตัวมันนี่มันบืนขึ้นมาตัวนี้ปลาดุกปลาหยังนี่
สวัสดียามเช้าๆครับเฮ้ยมันโตอีหยังครับ อยู่ในนั่นเพิ่นนะ พี่น้อง นี่ยังงูเนี่ย พูดนะ โอ้ขวดน้ำ โอ้ยว่าเป็นโตอีหยัง มันตรงเพิ่นนะ มาครับผมกู้เบ็ด เมื่อคืนเดี๋ยวปลาเข็งตัวหนึ่ง มาเมืองยามมื้อเช้าครับ จะมีหยังบ่ เออเนี่ยก็บ่เหมือน ปลาออกมันล่ะ ออกไปอยู่น้ำไห้หน้ามันล่ะ เหี้ยบ่เหมือนเด้ โอ้ยปลาครับผม กำลังมาครับ ครับผม เจ้าของตรงเพิ่น เออมีซีรีส์สำหรับพี่น้องครับ เอ้ย เดี๋ยวจะเบ็ดกลับบ้าน เพราะว่า โอ้ยหมื่น เอาตัว โอ้ปลาดุกตายตัวหนึ่งอยู่พุ่น ฟูงลองอยู่ ไปครับพี่น้อง ถ่ายเบิ่งครับถ้าถือ ขอกู้กัน ทางนี้ว่ามันถือเด้อครับนี่พี่น้องดิ้นอยู่ครับนั่น นี่ ปลาอย่างนอ โอ้ดิ้นคอยเลย โอ้ยปลาเข็ง ฮ่าฮ่า ปลาเข็งอีกแล้ว โอ้ยปลาเข็งตัวงามเลยครับผม นี่ กินเลิกแท้ นี่ครับผม หนึ่งแต้ม ลงถุงหมานไป ยังดีครับผมมีแต้มอยู่ ปลาดุกปลาคอก็ได้ขึ้นหมดครับ เดี๋ยวจะปลาเข็งนี่แหละ เอ้ย ปีนี้ ใส่เบ็ดบ่มันเลย น้ำมาเร็วพอด สิได้ไปใส่ในไฮ่นาพุ่นละครับ ช่วงดำนา นั่นสิได้ไปหาเห็ดที่พี่น้องครับ ปีนี้ เห็ดเขาเจ้าเก็บได้หลายเด้ พูดนะ ปลาคอไหม เอ้ย ไปครับพี่น้อง ขอเจ็บอีกก่อน อู้โดนสองหลังเลี้ยงครับผมพี่น้อง คุณกระทิต หลังนี้กระทิตครับผมนี่ นี่เอาหมานยังมือเศร้าครับผม อันนี้ปลาคอ สองหลังเลี้ยงเลยครับ พูดนะพูดนะหลังพุ่นดินหมกย่างแห้งครับ เดี๋ยว บดหลังนี้กัน แจ๋ว พุ่นเอาปลาคอไหม ตัวว่าขี่ได้เลยพี่น้อง ตัวกำลังปนเลยครับ สองหลังเรียง ฮ่าฮ่า เป็นจังได ถ้าได้เจอกับผู้ชายคนนี้ ว่าเห็นแต่พี่น้องผิดหวังหรอก อย่างหน่อยๆ ว่าเห็นแต่พี่น้องผิดหวังหรอกครับผมพูน เฮ้ย เฮ้ยคือปลาดุกแก โอ้ยปลาคออีกแล้ว อีกช่อนอีกแล้วครับผม ใสสวย ใสสวยเลยครับตัวนี้ มาดูครับผม แจ๋ว ยังมีอยู่ ตัวที่สาม เจ็บ เบ็ดใกล้เหมือนพอดีเลยครับเดี๋ยวจะซี่หาดัง เดี๋ยวเมืองไปจนเหมือนเลยครับ มาหมานช่วงท้ายอยู่ เอ้ย ใส่จนหมดเด้พี่น้องเบ็ด45หลัง หมูอยู่น้ำไห้น้าบ่ถือ น้ำมึงล่ะ อึ๊บ พี่กี้เดี๋ยวลงไปใส่เล็กๆผุดไหม อีก2-3หลังครับบ่หลาย ปฏิเทียกว่าถือเลี้ยงหลังเลย เขียว พี่หลังนั้นก็เป็นเปียกๆพี่น้องครับ ที่ว่าหลุดเด้อ อุ้ยบ่หลุดครับผม โอ้โห โอ้โห โอ้โหลงยังครับ วายุมันก็เป็นเปียกๆมึงพี่น้องครับ มึงเวทจมยังครับ มึงครับผม พูดนะพูดนะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ไอ้ดุกครับผม เมื่อกี้ไปติดกับหญ้า เมืองครับผมดินลงไป ดินลงไป พูดนะดินดีแท้ ดินดีแท้ ดินดีแท้ มาเอาเมืองเอาเมือง มาดินอยู่ทั้งโคกพี่ มาดินอยู่ทั้งโคก สวย มาหมานยามมื้อเช้าครับผมโอ้ยเหลืองดีแท้ ติดตั้งเมื่อคืนพุ่นนะครับนี่ บาดหมดพี่น้อง พุ่นนะไปหัวกับใหม่ มันมีทางรอด จะได้เจอกับผู้ชายคนนี้ โอ้โห ของหมานเฮา บ่ได้ออกงาน เจอถุงแหล่เข้าไป อีกหลังหนึ่งครับยุหัน กองไว้นี่ก่อน หลังสุดท้าย ท้ายสุดมาถืออยู่ทั้งหลังตัวนี้ มันสิได้ใส่อีกอยู่ตีพี่น้องหมดแรง ถือยามเช้าอยู่ไหม หมดแล้วครับนี่ คืออยู่เขาทาอยู่ด้วยครับนี่ สี่ตัวพุ่นนะ ลงก็เมื่อคืนไปหาพุ่นเนี่ย ลงไปหาใส่ทั้งล่างพุ่น มือแรงลุยลุยอีกครับ พอได้กินอยู่เด้ บ่ขี้ไล่ครับ บ่ขี้ร้าย มึง น้ำเต็มท่งเต็มท่าบ่ทันได้หว่านข้าวอยู่พี่น้อง ไปครับผม ไปสรุปกัน หัวแต่เดือน 6 อยู่น้ำล้น ล้นห้วยแล้วพี่น้อง ปีนี้ ปลาคือสิโตใหญ่อยู่ดอกครับ ช่วงใส่เบ็ดนี่นะ เพราะว่าปลาบักหลายแท้ปีนี้ มึง น้ำล้นห้วยหมดละบ้านผม คืนเดียว ท่วมหมดเลยครับ คืนที่ฝนตกแฮงๆ ท่วมเบ็ดผมนะครับ แล้วมันก็ตกมาเรื่อยๆ ผมได้ปลาค่อตัวละโลอยู่นี่ ที่คุบเอาขึ้นมาสองตัว มันกำลังกระโดดข้ามนี่แหละครับ มุมนี่แหละ จำได้เลย ขี่รถกลับมาแต่ยามเบ็ด เห็นแต่คูรูอยู่นี่แหละ ตัวหนึ่งอยู่หั่นครับ บ่ใหญ่ปานใด ส่ำแขน แล่นมาเอาตัวละโลอยู่นี่ก่อนเลยนี่ มันกำลังสิลงนี่ ก็สิปลาหลายอยู่ครับ แต่ว่าส่วนมากมันก็สิบืนออกมาหาไข่หมดละ ปลาอยู่ในห้วยก็พอมีอยู่ เดี๋ยวมื้อแลงใส่อีกครับผม ถืกยามมื้อเช้าครับ ยามคืนนี่บ่เข้าท่า ปลาค่อสอง ปลาดุกหนึ่ง บ่ขี้ร้ายเด้พี่น้องครับ ตัวใหญ่อยู่เด้ ปลาเข็งหนึ่งครับนี่ สี่แต้มครับยามมื้อเช้า จังใดก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ให้กำลังแรงใจนำแน่เด้อครับผม ช่องน้อยๆ ของคนอีสานบ้านเฮาครับ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม ช่วงนี้ก็สิจักสิเฮ็ดหยังล่ะพี่น้องครับ ใส่เบ็ดล่ะครับผม หนูกะ เขาเจ้าก็บอกไปดักอยู่ มันไปดักลำบากครับ มัน เนี่ย จังซี่แหละครับนี่ มันปล่อยมันไปนำแน่ครับ ช่วงนี้ ไว้จะดักปีหน้านำ แต่ว่าหม่องใดดักง่ายๆ ก็สิดักให้เบิ่งอีกอยู่เด้อพี่น้องครับ ดักหนูไปนำ ใส่เบ็ดไปพร้อม ขอบคุณหลายๆ ครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไป ว่าได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้องครับ ใส่เบ็ดก็ได้ สี่แต้ม แจ๋ว น้ำท่วมจะได้สูบน้ำออกจากไฮ่นาพี่น้องครับ <laughs> ฝนดีหลายปีนี้